ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ไม่ว่าเจออะไร ฉันจะอยู่ดูแลทั้งหัวใจ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ เธอไม่ต้องไปหวั่นอะไร คนคนนี้ยืนยันด้วยหัวใจ ว่าจะรักเธอไม่มีเปลี่ยนแปลง หลับตาเถอะนะคนดี ถ้าวันนี้มันเหนื่อยไป อย่าคิดว่าไม่มีใครเหมือนวันวาน จะคอยอยู่ข้างใจเธอ
ให้เพื่อนคนอยู่ช่อง Tararat Sriurai .com ค่ะวันนี้ พอดี เจอลูกแมวที่คลอดแล้วแถวบ้านเพื่อนนะคะ พอดี อยากให้เพื่อนๆช่วยหน่อยนะคะ ช่วยมารับเลี้ยงลูกแมวหน่อยนะคะ เพราะว่า อายุมันได้แค่ไม่ถึงกี่เดือนเองนะคะเพื่อน เดี๋ยวรอตัวคนนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมา มีตั้งชื่อให้แล้วนะคะ เดี๋ยวหันกล้องหลังให้ดูเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยนี่คือลูกแมวที่คลอดไปแล้วแถวบ้านพี่อ้อมนะคะ เพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์ก็คือ ยังไม่มีคนรับเลี้ยงเลย เพราะว่า ช่วยกันหน่อยนะคะ ขอร้องนะคะเพื่อน รุ่นพี่ทุกคนก็ช่วยความร่วมมือหน่อยนะคะ คนที่เป็นทีมงานเนาะ เดี๋ยวบอกชื่อให้ก็ได้ ตัวสีขาวชื่อวันทองนะคะเพื่อน เหมือนแมวเปอร์เซียไหม ยังไม่ลืมตาเนาะ โอ้โอ้ ตัวนี้ก็คือ ชื่อ วันดีนะคะเพื่อนตัวลายเหมือนแม่มาเนาะ นะคะ ช่วยกันหน่อยเนาะ รับเลี้ยงกันหน่อยนะคะ จากช่อง Tararat Sriurai .com ค่ะ มาที่นี่ได้นะ เดี๋ยว มีโทรของแจกให้แฟนคลับทุกคนเลย คนไหนที่รักเลี้ยงแมวได้เนาะ ตัวนี้ชื่อนาซังนะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ชื่อนาซังเนาะ ตัวนี้ก็คือชื่อ ลูน่า อันนี้แค่มาบอกให้ มาให้ทุกคนอ่ะมา ช่วยเหลือกันหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่รู้แม้ต้องขอที่ไหนมาคลอดมาแต่ว่า จะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่าขอร้องนะคะช่วยหน่อยเนาะ ช่วยกันหน่อยเนาะ สงสารมันมากเลย เพราะว่า เมื่อก่อนนั้นตอนสมัยเด็กพี่อ้อมเคยช่วยหมาได้ตัวหนึ่ง ชื่อตัวสีขาวพันธุ์ไทยเจ้าชิ้นจน ได้เจอเจ้าของแล้วนะ ตัวแม่คือว่าจะให้ชื่อว่า โชคดี เนาะ ต้อง ช่วยเหลือกันหน่อยนะ ฝากกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ช่วยเหลือกันหน่อยนะคะจากช่อง